โอเคครับผม เกมเริ่มครับ เปิดกล่องครับเปิดกล่อง โอ้โห โดนสิพับผ้า ไปครับผมไปแล้วไปครับไป มีแซ่ไหม ขอ ไปครับไป ใช้ความเร็วช่วยครับ speed 9ช่วย ความเร็ว speed 9ไปก่อน ว่าแย่จัง ผิดทางครับผิดทาง ผิดทางครับผิดทาง วิ่งกลับครับวิ่งกลับ ไปต่อครับไปต่อ เอาตัวรอดก่อนครับตอนนี้ <laughs> หัวใจเต้นระรัวเลยตอนนี้ ง้างใหญ่แล้วง้างใหญ่แล้ว เขาอยู่ไหนเนี่ย เอ้าเขาอยู่ข้างล่างครับผม ท่านไปทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ โอ้ง้างใหญ่เลย จะเอ๊ะ เขาขึ้นทางโน้นครับผม มั่นใจก่อนว่าเขา นั่นไง ดีนะไม่ ปีนรั้วข้ามไป อยู่ไหนเอ่ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไปแล้วครับผมโอ้ กำลังจะเปิดกล่องหน่อยก็ไม่ได้ ไปครับผม ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับตอนนี้เปิดของเปิดกล่องแป๊บนึง โอ้ย มีน้องหมออยู่ใกล้ๆนะครับผม หัวใจมาอีกละ เกอิชาครับผมเกอิชาครับ ทำไรน้องหมอรักษาหน่อยสิครับผม โดนจ้นได้ครับผม หนีกวางมาได้ครับผมแต่ว่า ไปครับไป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  ไปครับไปไปครับไป หนีกวางมาได้ครับมาเจอน้อง แพทริเซียตีซะอีกนั่นไง ทำไมถึงรักกันเช่นนี้หนอ ผมว่าผมซื้อความเร็วแป๊บหนึ่งนะ ความเร็ว ครับรักษาหน่อยรักษาหน่อยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เหลือ2เครื่องนะครับตอนนี้ น้องมีปืนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผมขออนุญาต มีการยิงกันก็มีการล้มกันเกิดขึ้นครับตอนนี้ โดนจับแล้วไม่ทันแล้วแบบนี้ ต้องรอคูลดาวน์ครับรอเก้าอี้ปลดล็อกก่อน โอเคครับผม ตอนนี้เหลือ2เครื่องเนาะ ผมไม่รู้ว่าเครื่องไหนใกล้เสร็จแต่ว่า เราจะ ซ่อมเครื่องที่อยู่ใกล้น้องหมอนะครับ มีเครื่องนั้นกำลังช่วยกันซ่อมอยู่นะครับ2คน ส่วนเครื่องอื่นไม่มีนะ เอ้า รักษาซ่อมซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อม ใจเย็นๆครับผม ใจเย็นๆครับผม จะรีบตีอะไรขนาดนั้น ตาแดงด้วยอ่ะโอ้ไม่รู้ไปโกรธใครมาครับผม ใจเย็นๆครับผม ผิดทางครับผิดทาง ผิดทางครับผิดทาง ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โหโดน2ตัว ทางนี้ครับผมโอ้โหโดนกวาง <laughs> ตาแดงทั้งคู่ครับผม อ้าวไม่ยอมรักษาตัวเองด้วย <laughs> ดิ้นครับดิ้นดิ้นครับดิ้นดิ้นครับดิ้น สวัสดีน้องฟิล์ม Channel ครับผม ใครที่เล่นด้วยขอ confirm ชื่อ ในเกมหน่อยก็ดีนะครับผมพี่คิวไม่รู้จะเชิญยังไง บางทีก็จำได้บางทีก็เมมบางทีก็จำไม่ได้นะครับผมถ้า confirm จะดีกว่าเยอะครับผม เราไม่มีปืนนะครับแต่เรามี stun หนักๆทีหนึ่งทีนะครับผม โอ้วิ่งมากันเยอะครับช่วงนี้ โอ้ยมี2ตัวซะด้วย ปึ๊บปึ๊บหลบครับหลบหลบกระสุนหลบแส้หลบแส้ หลบแส้ครับหลบแส้ ขอวิ่งขึ้นข้างบนครับผม รักษาหน่อยครับรักษาหน่อยตรงนี้เลยติด perk หรือเปล่าไม่ติดนะ ขอบคุณครับผม ตาเขาหายแดงหรือยังครับตอนนี้เรายืนดูแบบน่ารักมากครับผม น้องนักบวชนะครับ ผมว่าไปช่วยเขาหน่อยนะ น้องเขามาช่วยเรานะครับ ใจเย็นๆครับผม นั่นไง นั่นไง ซื้อของแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ ซื้อห้ามเลือดครับซื้อปืน ครับผมขอบคุณครับไปละ โอเคครับผม